สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมน้องเผือก <laughs> เออสวัสดีค่ะเอออันนี้เมื่อกี้เหนื่อยมากเลยนะคะก็เลยเข้าไปงีบนิดหนึ่งนะคะก็เลยตื่นมา เห็นกล่องเบลเลอร์เลยถามน้องว่าเอ๊ะกล่องอะไรใคร ส่งอะไรมานะคะก็ น้องเผือกบอกว่าใครแม่หลังส่งมาใช่ไหม แม่หลังส่งมาโอ้โหน่ารักมากเลยแม่หลังฝากอะไรมาลูกอะไรบ้าง
ข้าวตังหน้าตั้ง
ข้าวตังหน้าตั้งแม่หลังฝากมาให้นะคะ
น่าทานมาก
โอ้เยอะเลยเยอะเลยข้าวตังหน้าตั้งคุณแม่ท่านเคยฝากมานะคะอร่อยอร่อยค่ะ
กรอบแล้วก็
เยอะเลยแล้วก็ มีทุเรียนท่านรู้ว่าแม่สวยชอบนะ
ทุเรียน ทุเรียนกรอบ
ก็จะมีทุเรียนกรอบด้วยนะคะมีทุเรียนกรอบด้วย มีทุเรียนกรอบด้วยนะโอ้เยอะเลยเยอะเลย
เยอะมาก
เต็มกล่องเลยนะคะเต็มกล่องเลย
กองเบ้อเร่อเลย
โอ้เยอะเลยนะเยอะเลยนะ
ทุเรียนอร่อยมาก
ค่ะทุเรียนเยอะมากเลยทุเรียนท่านฝากมาให้กินประจำเลย ท่านรู้ว่าแม่สวยชอบทุเรียนกรอบท่านก็ฝากมาให้นะคะ แล้วก็มีผ้าด้วยนะคะผ้าท่านส่งมา ตัดเสื้อนะคะตัดเสื้อนะคะเอฟไปแล้วก็ ส่งมาตัดเสื้อด้วยนะตัดเสื้อด้วยต้องกราบขอบคุณ ต้องต้องกราบขอบคุณแม่หลังด้วยนะคะท่านเมตตาช่วงนี้ท่าน มีช่วงหนึ่งท่านไม่ค่อยสบายนะคะท่านก็เอฟสินค้า ให้แม่สวยเหมือนเดิมช่วงนี้ท่านก็ ไม่ค่อยสบายแต่ดีแล้วตอนนี้ถามท่านว่าท่านดีแล้วนะคะ ท่านก็ส่งของมาตัดนะแล้วก็ฝากขนมมาให้ตลอดเลยนะคะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคำสวยต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้สักครู่นะวันนี้มีไลฟ์สดนะคะวันนี้มีไลฟ์สด แล้วคุณแม่ก็จะไป ซ้อมเดินแบบนะซ้อมเดินแบบ งานกาชาดนะคะเดินพรุ่งนี้นะคะเดินพรุ่งนี้แต่จะไปซ้อม เดินแบบเวทีจริงวันนี้นะคะแล้วกลับมาไลฟ์สดนะคะเมื่อวานก็ไลฟ์กับน้องแต๋วนะคะสงสารสงสาร เมื่อวานสงสัยคนไปดูแตงโมหมดเลยค่ะ ไลฟ์กับ สองแม่ลูกไล่กันสองคนนะคะ ไล่กัน กับน้องแต๋วกับแม่สวยนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ยังไม่มีใครเอฟสักคนเลยนะคะเพราะว่า ก็เลย น้องแต๋วกลับบ้านเมื่อวานเนี้ยน้องแต๋วกลับบ้านมือเปล่าเลยนะคะน้องแต๋วกลับบ้านมือเปล่าแต่คุณแม่ก็ช่วยซื้อให้น้องแต๋วไว้อยู่ค่ะ คุณแม่ก็ช่วยซื้อให้น้องแต๋วไว้อยู่นะคะแต่วันนี้เห็นน้องแต๋วบอกมีผ้าสวยๆนะคะมีผ้างามๆมาจะมาให้ เอฟ ซี สายบุญได้ชอบกัน เอฟ ซี สายบุญได้ชอบได้ซื้อกันนะคะเดี๋ยวรอคุณแม่ไป ไปซ้อมเดินแบบกลับมาก็จะ ไลฟ์สดนะคะก็จะไลฟ์สดนะผ้าคามของดีจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้ ก็เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มนะคะขึ้นไลฟ์สดหนึ่งทุ่มนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ไลฟ์สดหนึ่งทุ่มนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เมื่อวานก็ไลฟ์นะคะ เมื่อวานก็ไลฟ์แต่ว่า เมื่อวานนี้ไม่มีใครเปิด เปิดให้สักคนเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนยังไม่เสร็จภารกิจนะคะ เพราะเมื่อคืนก็ไลฟ์ประมาณหกโมงครึ่งหนึ่งทุ่มเนี่ยค่ะ ถึงสองทุ่มนะคะ ค่ะ ก็เงียบๆกัน วันนี้ยิ่งเงียบนะคะ ถนนพระคามไม่มีคนเดินเลย ไม่มีคนเดินเลยนะคะ เงียบมากเลย เงียบมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กราบขอบคุณและกราบสวัสดีนะคะ ขอบคุณแม่หลังมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาฝากของมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ